รู้สึกแตกต่างเลยพี่
ใช่แน่นเลยอ่ะ
นะครับ คุ้มค่ากับการ
ค่าเลย
บางคนบอกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ครับ ไม่ว่าใช้ไม่ได้ของเดิมมันใช้ได้ แต่การขับขี่ที่มันดีกว่ามันมีอยู่จริงครับ ปีกนกเดิมกับปีกนกปรับองศา มันทำงานต่างกันยังไง คุณรู้ไหม ทำไมต้องเปลี่ยนเมื่อยกมาแล้วทำไมต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศา แล้วทำว่าปีกนกปรับองศา มันต้องยกสูงขนาดไหน ปรับองศาขึ้นสูงขึ้นอย่างเดียว หรือว่าต้องทำงานยังไง ฟังครับ อันนี้ก็เราติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืออย่างที่ผมอธิบายนะครับ ปีกนกปรับองศานะครับ บางคนว่าใส่ปีกนกปรับองศาแล้วทำไมปีกนกปรับองศายังกดต่ำอยู่ทำไมไม่ทำให้มันสูงสูงขึ้น คือหลายๆคนนะครับที่เข้าใจว่าปีกนกปรับองศาเมื่อติดตั้งเมื่อเปลี่ยนแล้วต้องการยกปีกให้มันสูงขึ้นเท่านั้นนะ จริง ๆ คือให้มันสูงขึ้นเพื่อเขาเรียกว่าปรับองศาสูงขึ้น เพื่อรถจะได้ไม่กดอย่างนี้ จริงๆแล้วเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ เพราะปีกนกปรับองศานะครับจะทำงานคู่กับปีกนกล่างนะครับ ปีกนกบนจะทำงานคู่กับปีกนกล่าง แล้วก็คันชัก rack พวกนี้นะครับ พวก rack นะฮะถ้าปีกนกล่างมันชัน แต่เราไป drop ปีกบนให้มันสูงขึ้นนะครับ การทำงานมันจะไม่เสถียรกันนะครับ มันจะไม่ไปด้วยกันฮะคำว่าปีกนกปรับองศา มันจะปรับองศา มันจะชดเชยนะครับ ทั้งมุม camber มุม caster องศาให้ caster ที่มันหายไปนะครับ ที่มันถอยหลังมาให้มันเดินหน้าขึ้นมา นั่นคือการออกแบบนะครับ ชดเชยองศา rack พวงมาลัยนะครับ นี่ลูกหมากปลาย rack ตัวนี้มันจะไม่ชันจนเกินไปนะครับ เราชดเชยให้ แต่การชดเชยมันจะไม่มากจนเกินไปไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ใน area และ การทำงานที่มันสามารถทำงานได้ปกตินะครับ นะฮะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะยกปีกใส่ปีกปรับองศาให้มันสูงขึ้นอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องทำงานคู่ขนานกับปีกนกล่าง นะครับ ถ้าคุณเข้าใจการทำงานของปีกนกบนปีกนกล่างแล้วคุณจะสามารถเข้าใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับว่าทำปีกนกปรับองศาที่มันต้องสูงขึ้นอย่างเดียวไม่ใช่นะครับก็เป็นการตั้งศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับของเรา นะครับเห็นได้ว่า caster เราสูงขึ้นมานะครับจาก 200ร้อยกว่า200 ถ้าเป็นปีกนกเดิมครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น 326 นะครับ325 300 200 กว่าข้างซ้ายข้างขวา 200 กว่านะครับเกือบ300นะครับ camber ตัวนี้นะครับอย่างที่เราบอกเราตั้งติดบวกไว้นะครับมันมีเหตุและผลนะครับนะฮะแต่ไม่ได้ติดบวกจนเยอะจนเกินไปนะครับไม่ถึงกับทรงวีแต่เรามีเหตุและผลว่าทำไมต้องตั้งขนาดนี้นะครับมันมีเหตุและผล มันดีกว่ายังไงต้องมาลองเราอยู่ในรถนะครับลูกค้าลองขับครั้งแรกนะครับลูกค้าเพิ่งได้รถมา
โอ้ดีอ่ะ
อันนี้ <laughs> ยังไม่ถามนะพอดี
แน่น แน่นอ่ะ
มันรู้สึกแตกต่างเลย
ใช่แน่นเลยอ่ะ
นะครับ คุ้มค่ากับการ
ค่าเลย
บางคนบอกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ครับ ไม่ว่าใช้ไม่ได้ของเดิมมันใช้ได้ แต่การขับขี่ที่มันดีกว่ามันมีอยู่จริงครับ ผมคุ้มค่าการลงทุนแน่นอนนี่ฮะ
แน่นมาก
แน่นมากนะครับ
พวงอะไรแน่นเลยไม่รู้สึกสวิง
ไม่รู้สึกสวิงนะครับขับแตกต่างจากเดิมเยอะนะครับ
เยอะมาก
ขอบคุณนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับส่งงานนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าลองแล้ว test แล้วบอกว่าคนละคันกันแตกต่างนะครับรถคันนี้เพิ่งได้3วันนะครับออกมาจากศูนย์เมื่อเช้าขับมาจากร้าน แกบอกว่าแปลกๆตั้งแต่ขับออกจากศูนย์นะครับแล้วเมื่อเช้าแกขับมา ก็ยังบอกว่า พอมาเปลี่ยนไปแล้วความรู้สึกที่มันแตกต่างจากของเดิมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับมันมีอยู่จริงมันดีอยู่จริงนะครับย้ำนะครับปีกนกปรับองศาไม่ใช่ว่าใส่แล้วปีกนกคุณต้องอยู่อย่างนี้อยู่สูงขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างมันต้องทำงานสัมพันธ์กันระหว่างปีกนกบนและปีกนกล่างนะครับ องศา rack ชดเชย camber caster ให้เท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่ายกสูงขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้ายกสูงขึ้นอย่างเดียวมันก็ไม่ต่างจากลูกหมากปรับองศา เมื่อใส่เข้าไปแล้วมุมมันหายทุกอย่างมันหายนะครับ อันนี้ผมเข้าใจอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าอยากรับรู้อยากลองอยาก test ยังไงแวะเข้ามาได้ที่ร้านนะครับมามีรถให้ลองมีรถให้ขับทุกอย่างนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ